ซัมซุงอ่ะกล้องสวยซัมซุงเอสยี่ห้าอะไรก็ได้ เอสยี่ห้า
ตอนแรกหนูมอง อันนั้นแหละเนาะ
ของผมไงพี่
เอสยี่สิบสี่ไว้เนาะ
ของผมนี่ยี่สิบสี่
นั่นแหละตอนแรกน้องมอง เอส ยี่สิบสี่ไว้
แต่เอสยี่ห้าพี่ลองถ่าย แล้วสู้ตัวนี้ไม่ได้
อันนี้ของพี่ที่มันเป็นสองหน้าจอแยกใช่ไหม
ใช่ แต่ยี่ห้ากล้องน่าจะดีกว่านะแต่พอถ่ายออกมา ไม่ค่อยสวย งงเหมือนกัน
มันเปลี่ยนแค่ ultra wide เป็นห้าสิบเองใช่ไหมพี่ จากสิบสามอ่ะ
ไม่รู้อะ
สิบสามเมกเป็นห้าสิบเมกแค่นั้นแหละ
แต่ตัวใหม่มันบางมากเลยพี่อยากได้ ตัวใหม่มันบางเท่าปากกายนะมือถืออะ
อันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งมาไม่ใช่เหรอเพิ่งซื้อเพิ่งถ่ายไม่ใช่เหรอเพิ่งถ่ายเพิ่ง
ปีปีปี <laughs> ปีกว่าเอง
เพิ่งถอยมาไม่ใช่เหรอจะเอาอีกแล้วเหรอใจเย็นนะพี่ชายนะ
อืม นั่นแหละ
ผมรอมือสอง
มันมันมันราคามันสูงไงเราก็ เสียดายอะ
ใช่ครับเราสตาร์เรา
ใช้ให้สักสี่ปีพี่สี่ห้า
ใช้สูตรมือสองก่อน
ใช
ปีก่อน
่
แล้วเราก็ใช้โทรศัพท์ประกอบไปก่อน
นี่มันประกอบโทรศัพท์เองนะนี่
จริงเหรอเก่งเลย
ก็
จริงๆรับซ่อมโทรศัพท์นี่ก็
ใช่
การรับซ่อม
รับซ่อม
เออรายได้เหลือเฟือแล้วรับซ่อมอะไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ้าว
ทุกวันนี้ทุกคนใช้โทรศัพท์ไง
รู้ ใช่
ยังไงก็มีรายได้อะ
ก็พอ
สอนพี่ด้วยพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเรียนด้วย
แต่ว่าไม่ได้เปิด
ก็พอทอทูใส่ไถ่แล้วพี่ผมก็แค่ประกอบไป
ก็ อะไรนะเปลี่ยนเนี่ยจะตอนแรกจะให้เปลี่ยนแบตให้หนูแต่ว่าทำไม่ทันไงว่าจะเปลี่ยนแบตทำอะไรเอง
อืม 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 งั้นเราก็ไป advance ไปเลย เพราะยังไงทุกคนก็ต้องใช้โทรศัพท์อ่ะ
ก็ว่าเปิดร้าน
อืมยังไงก็ต้องมีรายได้
เปิดร้านชานมนี่แหละเปิดร้านคาเฟ่ว่าก็จะทำป้ายแบบรับซ่อม
คาเฟ่ รับ
ใช่
นะ
ซ่อมโทรศัพท์ด้วยเพราะแถวนั้นมันไม่ค่อยมีพี่
เออ ใช่ใช่
ถ้าพี่ไปเห็นห้วยราชคือถิ่นทุรกันดารอะ
แล้วเราก็เราก็เรียนรู้แบบซ่อมไปเรื่อยๆให้ได้ทุกรุ่นอ่ะ
นั่นแหละ
advance ไปเรื่อยอะลงลงคอร์สที่มัน advance ไปเรื่อย
ก็ดูว่าหลักๆเนี่ยมันทำก็คล้ายๆกันแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อืม ใช่ พี่ยังอยากเรียนซ่อมเลย อืม
หนูจะให้สอนอยู่สอนหนูเห็นที่เขาบอกว่าเธอว่า
สอนเลย
เปลี่ยนหน้าจอกับเปลี่ยนแบตอะ
อ่าใช่ไหม
ที่เขาบอกแต่ว่าจะให้เธอสอน
อ๋อตรงนี้
แล้วยแล้วถ้าซ่อมพวก
แค่
iPhone อะไรได้นะโอ้โห
นี่ไงก็
รายได้
บอก
ประกอบโทรศัพท์
รายได้
iPhone คือไหมเธอประกอบเท่าไหร่นะ
รายได้ดีเลย
ประกอบหมดเจ็ดพันเพราะว่าซื้ออะไรมือสองตามเพจพวกรถเหยียบรถแตกมาประกอบ
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
จนได้เป็นเครื่องหนึ่งมา
โอ้ เพราะคนใช้ iPhone น่าจะยอมจ่ายอ่ะเท่าไหร่กูก็ต้องยอมจ่ายอ่ะ
ผม
iPhone อ่ะ
อันนี้ผมไปเห็นแค่ว่าบอร์ดมันบอร์ดตัวเก่าเจ้าของเขาแบบไม่รู้ว่าเขียนว่าโดนรถเหยียบแล้วมันมันน่าจะพังมันเละแต่ถอดบอร์ดมายังใช้ได้อยู่แล้วไม่รับผิดชอบ
อืม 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 แล้วถ้าติด iCloud อย่างงี้นี่มันซ่อมได้ไหม
ไปต้องต้องใช้ระบบครับมันมี
มันต้องใช้เครื่องเนาะ
อ๋อ
ยังไม่มีงบที
ของของร้านเขาเขาก็ซื้อกันมานั่นแหละแต่ว่ามันผิดกฎหมาย
อืมแพงไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยมี
อืม
ผมเคยทำอยู่ร้านแต่ว่า
อืม
ต้องไปขออนุญาตเขา
ก็
อืม
ตอนนั้นของหนูคือของหนูติดไอคลาวสองอันเนาะตอนแรกจะให้ปลดให้แต่ทีนี้มันบอกว่าปลดไม่ได้ต้องทำบายพาสเนาะใช่ไหม
จริงต้องไปบายพาสอยู่ร้านสี่พัน
อืม โอ้
หนูก็เลยว่าไม่งั้นไม่ทำละ
ทำก็ไม่จบนะบายพาสเพราะว่ามันยังเหมือนว่าซ้อนในคาวตัวเอง
มันก็ใช้ไม่ได้
อืม